สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น support ข้อเท้านะครับของยี่ห้อ Standard นะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์นะครับ ตัวนี้เราวัดขนาดจากข้อเท้านะครับ ตรงกลางจะเป็นนิ้วนะครับ ด้านหลังจะเป็นเซนนะครับของเราจะมีตั้งแต่ไซส์ S M L แล้วก็ XL นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับข้างด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับ เราเอาตัวนี้สวมเข้ามาเลย ดึงตัวนี้สวมเข้ามา เปิดปลายเท้าแบบนี้ แล้วตัวนี้ดึงขึ้นมาให้มันอยู่ ประมาณนี้ นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ